สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมสวนหย่อมหน้าโรงพยาบาลเวชรักษ์นะคะ สวยงามมากนะคะ อดใจไม่ไหวนะคะ หยิบโทรศัพท์มาบันทึกวิดีโอ ให้เพื่อนๆดูนะคะ ดูค่ะ สวยค่ะ สวยจริงๆนะคะ มาชมกันเลยนะคะ เขาตกแต่งได้สวยมากนะคะ
ไอ้แล้วพูดร้ายวะ
สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า
ไอ้แล้วไอ้เกเต้ไหนป่าวฮะ
วันนี้ลิเกเดินทางมาจากอำเภอแม่แตง
เดี๋ยวพูดร้ายอย่ามาข่มขืนนางเอก
พ่อจ๋า พ่อจ๋าแม่จ๋า
ก็มึงมาจ่าอย่ามาได้เร็วอันยังมาได้ว่า
ให้รางวัลลูกด้วย ฮะ ลิเกลิเกเป็นลิเก
ก็ไม่แปลงปัญหาจ้างซอนะ
ก่อนนั่นนั่นนะก็หาจ้างซอมาข้าเจ้าเอามาแถมให้แม่แปงอ่ะ
โอ้เป็นอีเกตัว
เพราะว่าบ้านข้าเจ้านี่นะ
จ้างแตะ
มีวงลิเก
เป็นอาชีพ
ดังที่สุดในอำเภอแม่แตงไพ่ตึงบัดเต้าบักเอียงเจ้า
กันละละละแหล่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 บะแตก็
อ๋อบัดเจ้าบัดจะอวดแดงหน้าในแม่เหย
โอ้ไปนับได้นับอวดไปเลยเนอะ
ขึ้นไปตั้งเหนือตั้งแต่แม่ริมแม่แตงยังดาวไซปาการแม่อายเมืองฝางกินเรียบหมด
ครับ
ชื่อคณะว่า
คณะอย่าง
ตรึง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 โอ
ปัดบ้านหลงเมืองมาอยู่กลางดงกลางป่า บ่เคยพบบ่เคยปะเลย ในที่สุดข้าพเจ้าก็ปะแล้ว ไวยสาเจ้าแม่ตะเคียน
นางเอก
เออ เขาเรียกว่าผีอีก แม่นาง โอ้เฮานี่ตกอกตกใจ เฮาบ่เคยได้พบได้ปะแม่หญิงที่งามอย่างอี้มาก่อน บลังเป็นลูกนางฟ้า ลูกนางป่านางไม้ โอ้ ดวงตาก็เหมือนดวงตากระต่าย คิ้วก็โกงก้อมเหมือนกันสอนของพระยาอินทร์ จมูกก็โตเหมือนพญาราชสีห์ปากก็เป็นกระจับ โอ้เป็นแม่ยิงคนเดียวที่เอาสัตว์ไปบนหน้าดอกเก่า น้องครับ เออคือเสด็จปี่เนี่ยเป็นลูกพญาเจ้าเมืองพอดีปัดบ้านหลงเมืองมา ปี่บอกว่าตัวเนี่ยปี่อยู่ที่ไหนแล้วปี่กำลังมาหันแม่นางเนี่ยโอ้ยังมาถูกอกถูกใจปี่ เอาก็จ้างมากันล่ะ
เออตังเพเนาะเจ้า
อันนี้รางวัลไผ่ครับ
อะอย่างก็ ป้าพลแม่ตอนอ๋อ จำได้กา
เอ๊ะแล้ว
ป้าพล
ป้ากันมาได้อ่ะ
เออโอติ๊กฉันใกล้แจ้งนะกะเนาะ
นี่แบบไปเลยละฮัน
ฉันน้ำบอก
อืมดู ครับผม มันจะมีป้อบาได้มันการผมก็
จำได้ ไอ้พ่อ
ป้อพรแม่ตอนแล้วมึงมาจำยังไง ป้ากันวันนั้นรู้
ไหน ไหน ไหน
พ่อโพนแม่ตอนนี้นี่บาดจำเบิ้ลแปะกันวันนั้น
ตาไอ้เป็นยัง ตาไอ้เจ็บกะ
โอ้ย
แต่ลูกจำพ่อได้หมดอ่ะพ่อจำลูกมาได้นะผมว่าไป
เออ
พ่อน้ำมาเฮือเตี้ย
โอ้
พ่อปอปอไอ้พ่อจำลูกมาได้กะไอ้จูขี้เมี่ยงอ่ะปอ
จำจำไปย่อยกันจำมาได้
อันนี้ป้าเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
เนี่ยบัวชอนเมืองเปาอ่ะ ขอบคุณครับ
พันนี้ใช่ไหม
โอ้น้องพันนีหายป่ะแม่นครับ
เจ้า
โอ้ป้าโพนไม่ตอบ
เจ้า
ขอบคุณนะป้าเนอขอบคุณ
น้อง
อ่านอ๋อเนี่ยนะขันตั้งอีเกนะป้าโพนมาเตือนเมื่อขอบคุณในป้าเนอโอ้กระเด็นนำสิบนาทีป้ามาทำไมนะครับ
ไง ตาหูนี่
จำได้ละ
นี่เจ้า
แอบป้าโพนแม่ตอนนี้ป้าตุยไปฮื้อตลอด
เอาเอาไว้อย่าใจเจ้าห้องอีเกละ
เปิ้ลสองร้อยเฮาเช้าวะ
ก็เอากายมาได้ห้องหลุยเกเจ้าจะห้องก่อนนะ
ว้าอ่าอ่าอ่า จะห้องอีเกค่ะ
เจ้า
ชิวห้องได้อีก
ได้
ใจห้องมาได้นี่เสียชื่อนะอายพี่น้องเมืองกลางป่ะนะ
อานิจา แม่ยา สิกะเล
เห็นแล้ว ก็เอาแล่ ก็ไม่อยากห้องก้อมเดียวอะเนาะ
อา นิจา แม่ยา สิกะเล
เอาแหละ
เมื่ออายุได้สิบแปดหน่วยบะแปบเต้าหัวแม่ตีนแม่ตีน
อ๋ออันนี้นางเอก
แต่เดี๋ยวนี้อายุได้ยี่สิบห้าใหญ่แต่ใหญ่มาใหญ่ละหน้าของขี
โอ้ อันนี้นางเอก บะแต่กาอีเกแต่เปิ้นต้องออกแขกก่อนกะ
ฮะ
เปิ้นจะมีออกแขกเปิ้นจะมีเล่นเป็นเรื่องเป็นเรื่องเปิ้นจะแต่งตัวมีมีมามาบ้านนี่อีเกอย่างนี้ไผก็เปลี่ยนได้กะ
แล้วมันออกแขกใหญ่หมอ
โอ้ออกแขกอีเกนี่เป็นของแขกลูก
มันใหญ่ออก
บ่โทษเปิ้นจะเอานางงามเป็นนางนางที่มันจะออกแขก
เจ้าได้
เปิ้นเอาผ้าเขากึ่งลูก
เจ้ามีเจ้ามีเจ้ามี
มีก่อน
มี
อ่าวันนี้เราจะเล่นอีเกเนาะ ฮัลโหลวังเชาวันนี้พี่น้องบ้านเราพี่น้องเมืองกลางจะได้พบกับลิเกคณะดังที่สุดในอำเภอแม่แตงมาแล้วจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้พบกับลิเกคณะสองกีบเผิกนาฏศิลป์ ปะทะกับลิเกดังจากอำเภอจอมทอง น้ำบ่อหลวงลูกพระธาตุศรีจอมทองคณะ สองแก่นหนุ่ยนาฏศิลป์ ฮัลโหล ลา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  ลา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 
อันยัง อันยังก็ห้องไปแล้ว
ผ้าฝัดจะห่างตา ลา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  สุรานะก็แปลว่าเหล้าเฮ้สุราแล้วก็แปลว่าเหล้ากินแล้วเมาแล้วก็เดินโซเซ ฮัลเลวังชาแขกออกมากินแกงฮังเล
ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องจะได้พบกับพระเอกในทีมงาน ก่อนจะได้พบกับพระเอกนั้น ฟังอีกหนึ่งกรอน มกรากุมภากุมภามีนาเมษา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา เพราะถึงธันวาเรวกาก็กลับมามกรา มกรากุมภากุมภามีนาเมษา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา เพราะถึงธันวาเรวกาก็กลับมามกรา มกรากุมภากุมภามีนาเมษา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาพอถึงธันวาเรวกาก็กลับมามกรา มกรากุมภากุมภามีนาเมษา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาพอถึงธันวาเรว
หารเงาบาท ตัวข้าพเจ้านี้ก็ปัดบ้านลงเมืองมา ข้าพเจ้าก็บ่ฮู้เลยอันไหนตะวันตกอันไหนตะวันออก ถ้าข้าพเจ้าเนี่ยปัดบ้านลงเมืองมาหลายมื้อหลายวันเข้าน้ำก็บ่ตกถึงตอง